สวัสดีครับรถบ้านครับวันนี้ครับอย่ากระพริบตาเลยครับผมใครที่มองหารถครอบครัวครับผมคันนี้ครับสุดยอดเลยครับสภาพนางฟ้าครับผม MITSUBISHI G-Wagon ครับตัวสุดท้ายครับตัว TOPสุดๆครับผมเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมและเป็นเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายท้ายสุดๆครับ สองจุดแปด TURBO Intercooler ครับ สองจุดแปด ดีเซล TURBO ครับผมว้าวๆครับนางฟ้าคันนี้ครับผมสีสันสวยๆเลยครับผมใหม่ๆกิ๊บๆครับผมสภาพนางฟ้าครับ เจ้า G-Wagon สุดหล่อคันนี้ครับผมสีขาวสวยสดใสมากครับใหม่เอี่ยมเลยครับผมนี่มีสกู๊ปครับจมูกสำหรับระบายอากาศอินเตอร์คูลเลอร์ครับผมสีสวยใหม่เอี่ยมทั้งคันครับผมไม่ต้องไปเก็บสงเก็บสีครับทำมาใหม่ให้เรียบร้อยเลยครับผมไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นครับผมตัวถังเดิมบางสนิททั้งคันครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนครับดูเลยครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์สวยเว้งสวยปั๊บเลยฮะนี่ rack หลังคาครับผมสปอยเลอร์หลังนี่ยางสวยๆเลยนะครับผมดูครับผมสภาพยางนี่ฮะสวยกริบเลยนะครับผมยางดอกหนาๆดอกดีๆเลยฮะว้าวๆเลยครับสวยจัดมากๆเลยครับผม